อีกเขาเรียก Rainbow Forest Forest and Foundation อ๋อเขาก็ขาย ขายของ ว้าว
It's very tree-like. It does.
ว้าว นี่ชิ้นหนึ่งตั้งสามร้อยเหรียญฟอสซิล
We're not getting a second magnet?
ขายแพง
Nope. Okay.
นี่หิน
You should keep looking while I go check out just in case.
เขาก็ เอา
I will, but I feel good about that one.
หินที่ เก็บมาจากที่โน่นเนาะ ก็เอามา
Going for it.
มาเจีย แล้วก็มาใส่แลกเกอร์อะไรให้มันดูสวยงาม อืม เขาก็ขายเป็นที่ระลึก
I like that it's pretty cool.
คนก็ซื้อไปเป็นที่ระลึก ว้าว แล้วก็เก็บเศษๆมา มาทำขาย
All military. Out in the military just kind of.
เห็นไหม เป็นเนื้อไม้ ขายตั้งร้อยสิบเหรียญนะเนี่ย
I wanted that one, but we already have a magnet.
แล้วมาทำเป็นก้อน นี่ก็เป็นของงานฝีมือของชาวอินเดียแดง
Right? Hey, Lee, Rosie, I need your postcard, please.
ตรงนี้เป็นลูกปัด รอยลูกปัด
Oh, wait, I got five. Wait, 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 I got, hold on, hold on. All right.
No.
Okay, listen up, guys.
<laughs> แล้วก็มีของที่ระลึกขาย นี่เป็นเป้ เสื้อ อ๋อ เสื้อเขาทำคู่กัน เสื้อ เสื้อตัวแขนสั้นกับเสื้อแขนยาวคู่กัน
Hey, Nate, I'm gonna take them up front real quick.
อืม เสื้อตัวละห้าสิบกว่าเหรียญ ห้าสิบสอง นี่ก็ทำเสื้อผ้าขายก็ได้ มีรายได้ให้กับท้องถิ่นค่ะ พับคืนให้เขาเหมือนเดิม หมวกก็มี <laughs> ก็จะมีของที่ระลึกขายเสื้อผ้า ว้าว หินเนี่ย
This is the ending for the baby.
What this? What
Oh, here we go, like this.
this one? Wow.
See if it, let me see what this. What this? Wait. What is this? Don't do it, don't do it.
นี่ก็เป็นผ้าขนหนูค่ะ
That was.
ของอินเดีย This towel. เสื้อ หกสิบสี่ เป็นชุด นี่ก็มีพวก น้ำผึ้ง ก็มีกาแฟมีไอติมขายด้วย ว้าว นี่ก็เป็นเครื่องรางของชาวอินเดียแดงค่ะ เขาก็จะเอาแขวนผูกไว้บนหัวนอนมั่ง แขวนไว้ที่หน้าต่างประตู เขาเรียกอะไรเนี่ย ตะข่ายดักอะไรไม่รู้ ดักสิ่งไม่ดีอ่ะ เหมือนบ้านเราอาจจะบ้านเราเขาเรียกว่าฮูเนาะ ที่เอาฮูมาเขียนเนี่ย นี่เขาก็จะเอาไว้บนหัวนอน แล้วก็เวลานอนหลับก็สิ่งไม่ดีก็ไม่ได้มาหาอะไรเงี้ย ก็นอนหลับฝันดี อันนี้เป็นยางรัดผมนะคะ ยางรัดผมก็เป็น งานฝีมือของชาวบ้าน ทำจากธรรมชาติขนนกอะไรพวกนี้ เขาก็เอาของจากธรรมชาตินี่แหละ มาทำเป็นเงิน นี่ก็ดินปั้น เครื่องปั้นดินเผา อันนี้ไอศครีม <laughs> นี่เห็นไหม ลวดลายก็สวยเนาะ คล้ายๆของบ้านเชียงเราเนาะ <laughs> คนโบราณ โอเค เพื่อเป็นถ้วยกาแฟ five dollar It's not too much.
Five dollars, five dollars off all mine here.
Huh?
It says five dollars.
It's five dollar. The back. อันนี้ที่ติดตู้เย็น นี่เป็นที่ติดตู้เย็น นี่ก็จะเป็นโปสเตอร์ โปสเตอร์นี่ คนแต่ก่อนนะป้านายเล่าโปสเตอร์ให้ฟังคน สมัยแต่ก่อนถ้าเขาไปเที่ยวที่ไหนนะ ตอนนั้นก็ พวกอินเทอร์เน็ตอะไรก็ยังไม่ค่อยจะเจริญก้าวหน้านะ เขาก็จะซื้อโปสเตอร์แบบนี้ แล้วก็อันนี้เขาเป็นของ แบบ มีตราไปรษณีย์เรียบร้อยไง จ่ายตังค์ แล้วก็ส่งกลับไปบ้าน ส่งกลับไปอะ เราไปเที่ยวที่ไหนก็ส่งว่า ตอนนี้ฉันมาเที่ยวตรงนี้นะ แล้วก็ส่งกลับไปอย่างเงี้ย ว่าฉันมาถึงนี่แล้วนะ สมัยก่อนเขาจะทำแบบนี้ เดี๋ยวนี้ถ่ายรูปเอง ส่งเมล ส่ง แป๊บเดียวถึงละ เห็นไหมโปสการ์ด แต่คน คนรุ่น รุ่นเก่าเขาก็ยังนิยมอยู่นะ เขาซื้อแล้วก็ส่งไปให้ คือมันจะมีค่าทาง จิตใจมากเลยว่า เออ ตอนนี้ฉันมาเที่ยวตรงนี้นะ มาเที่ยวตรงนี้นะ เห็นไหม ซื้อไปไปติดบ้าน นี่ก็ นี่ก็ต่างหูอินเดียแดง ว้าว นี่ป้านายทำเป็น ป้านายมี มีลูกปัด มีบีช เท่าไหร่เนี่ย สี่จุดเจ็ดเก้าเหรอ ทำไมถูกอ่ะ
I do the same thing.
สวยๆทั้งนั้น
Oh, I, I bought one for Grandma.
โอเค นี่ก็ไหนก็พามาดู อ๋อ อันนี้ก็เป็นต่างหูเล็กๆ อ๋อ เป็นตัวอย่างรูป ข้างนอกนะคะ สวยงาม ก็ตอนนี้ก็เวลาก็ เดี๋ยวไปนายดูก่อนนะว่ากี่โมงละ อืม ห้าโมงเดี๋ยวเขาก็ปิดแล้วค่ะ เพราะว่าที่ให้เดินเที่ยวดูอะไรเนี่ย อันนี้ก็ Rainbow Forest นี่ก็เป็นที่ขายของ คนมาเที่ยวเยอะเลยโอเคนะคะ <laughs> วันนี้ป้านายก็พาเที่ยวทั้งวันเลยก็เราก็อยู่ที่เดียวนี่นะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม เดี๋ยวถ้าชอบเที่ยวธรรมชาติเดี๋ยวป้านายก็จะพาเที่ยวอีก วิวข้างหลังสวยมากเห็นไหมคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย